เรือบรรทุกอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นเรือบรรทุกอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่เป็น เรือบรรทุกแน่นอนนะครับอาจจะเป็น ก็ไม่รู้นะครับอะไร สู้ครับสู้ๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆนะครับ ได้ รับชม ต่อๆไปนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไป รับชม ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าข้ามโฆษณานะครับผมจะได้มีรายได้เพื่อมาทำคลิปแบบ ลุยๆให้เพื่อนๆนะครับได้ดูนะครับ ก็จะมีโปรแกรมนะครับไปที่ อยุธยาอาจจะไปที่อยุธยานะครับ ไป นอนค้างคืนสัก คืนหนึ่งแล้วก็อีก2 วัน แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ ไม่รู้นะครับ ก็จะมีต่อไปนะครับ โอเค ขอให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปติดตามรับชมนะครับ ช่องตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่อง ตั้ม พาเลาะนะครับ ไปเรื่อยนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมทำอยู่2ช่องนะครับ ก็อีกช่องหนึ่งก็อีก 300 กว่า Subscribe นะครับ ที่ ก็จะผ่าน ยอด ผู้ติดตามนะครับ แต่ยอดชั่วโมงก็จะเหลืออีกเยอะอยู่นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ปีหนึ่งก็คงจะได้นะครับ ก็คงไม่ถึงปีหรอกนะครับ ก็จะ ทำไว้ เพื่อทำกิจกรรมนะครับ อีกช่องหนึ่งอีก ก็ เผื่อไว้นะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ ช่องหลักก็คือจะเป็นช่องนี้ แต่อาจจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนช่องหลักไปเป็นช่องนู้นก็ได้ เพราะว่า ช่อง ตั้มพาเลาะไปเรื่อยนะครับ จะเป็นช่องที่ มียอดซับมันขึ้นเร็วนะครับ ยอดซับขึ้นเร็ว ช่องนี้ก็ต้องดูไปก่อนนะครับ เพราะว่า มีอยู่2ช่องนี่แหละครับ2ช่องหลักๆนะครับ2ช่อง ผมก็ จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ทั้ง2ช่องเลยนะครับ ทั้ง2ช่องเลย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ ย่อท้อนะครับ ก็ทำเพราะ เรารักนะครับทำเพราะเรารักในสิ่ง ที่ เราทำนะครับ ถ้าเราไม่รักที่จะทำก็ มันก็จะไม่สำเร็จนะครับ ต้องเอาความที่ว่าเรามีใจรักด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า ทำ แป๊บๆแล้วก็ไปนะครับ ผมทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ช่องตั้มพากินพาเที่ยวผมก็ประมาณ4 หรือ 5 เดือน 6 7 7 8 เดือนนะครับ ที่ทำผ่านกฎเกณฑ์นะครับ ก็ จะมี อะไรใหม่ๆมาให้ ชม พบรักนะบางน้ำผึ้งนะครับ ตรงนี้นะครับ อยากเข้าไปครับ เข้าไปก็ต้องเข้าไปนั่งกินนะครับไม่เข้าไปดีกว่า บางกอกทีเฮาส์นะครับ ก็จะเป็นโรงแรม ก็ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ เขาจะให้เข้าไปเฉพาะผู้ มาพักนะครับ ผมเคยถามเขาแล้วว่า เข้าไปได้หรือเปล่า เขาก็บอกว่า เข้าไปได้เฉพาะผู้ อะไรนะ เข้าไปได้เฉพาะลูกค้านะครับ คือ ป่าจากนะครับ ป่าชายเลนนะครับ ตรงนี้ผมว่าจะเข้าไปหลายทีไม่เข้า ไม่ได้เข้าสักทีแล้วนะ เพราะว่ามันกลัวเขาว่าเอานะครับ มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ว้าว หาดน้อย ว้าว นี่ก็จะเป็นอู่ต่อเรือนะครับ นี่